สวัสดีค่ะต้นเหรียญลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะเขามีภารกิจอันใหญ่หลวงก็คือว่า เอาร่มไปให้น้องสาวนะคะ นี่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 น้องว่ามีโฮมมาสั่นวิ่งก่อนครับ เราไม่ใช่ เราไม่ใช่คนภาคแข่งเรือนะคะฮะเอาน้องได้แล้วบ่ของผู้ใดอ้าวน้องได้แล้วถือไว้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแม่ขึ้นห้างพุ่นกันอู้เวทีแม่คือเป็นตะมืนเนี่ยค่ะ
นั่งเงือกเขาออกแล้ว
ผมโมเมนต์งอกครับ <laughs> ฝนตกแรงกว่าเดิมแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังทำการแสดงต่ออยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เอาขออนุญาตที่ลาเอาพักก่อนอาจารย์ เดี๋ยวให้มันเลื่อนไปหน่อยก่อนพี่น้องขออนุญาตจะทำครับขออนุญาตบาดทำพี่น้องครับอาจจะพักจะหน่อยเนาะให้ฝนมัน
อือ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งทิศทางใหม่ก่อนขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับขอให้พี่น้องหลายๆครับจะเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเลื่อนจะหน่อยก่อน
หนู
อาจารย์เบิ่งดีๆเรื่องหลังคามันหัวบอ
ของใครอ่ะ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับพี่น้องเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาของพี่ไปเอาไปใส่ก่อน ไปทางไหน เอา <laughs>
เข้ามาก่อนครับเออ
โอเค
จำไว้เรื่องภาษาซี
ภารกิจล้มเหลว น้องได้ร่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาไปหับน้องสาวทางพุ่นดีกว่า ชึบชึบหนูยังลงมาได้สามหรอก
เอาคือหัวกันบัดนี้เกินมาท่านไหนจบปอมแปม ภาพคุณเขามาแต่ใส่
ศิลปินที่เรา
มันออก
ครับ
เรียกว่าถือดอกแหงบอกแห้ง
พี่น้อง คนหนาห้างกับผู้บรรทากับสู้สู้ค่ะพี่น้องค่ะ หมอลำเขากับสู้คือกัน
ตกเนี่ยเข้าไป
เออแม่นล่ะเราได้เล่นมาสามสี่ฉากแล้ว
อ๋อ เข้าไปนั่งถามในเต็นท์ <laughs> เปียกได้นี่สิ
บ่ไปถ่ากันข้างล่างก่อนบ่ค่ะ
มันยางยากไหม
โอ้
เข้าใจปะ มันยางยาก ก็ต้องเกินดอกก็คือเล่นดนตรีเลยทำแหงออกไปอ่ะ
แม่น
นี่แม่พญาพี่น้องค่ะ
เอาขาในลูกเสื้อตัวนี้
เห็นไหมมันอ้วนขึ้นเลยอ่ะแน่นมากเลย บออีหลีมันยางยากตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อุ้ย เปื่อยแล้วจนสิปิวไปน้ำล้มแล้ว
ว่าแต่เอื้อยอาจจะบ่ยั่งว่ะ
เนี่ย เอา
ก็ว่าจะใครกันนะ น้ำท่วม น้ำท่วมกล่องกล่องไปปัก
อืม <laughs> โอ้ยมึงตักมึงตื่นนี่
กูบอกไปเอาวงมากลางเป็นไข่ได้นั่น
ใช่ล่ะสั้นมาแม่
เออเออ
พี่ เอ้า ขนมมันบักไงอยู่พี่
ต้องเรียกเหรอ
ครับพี่
<laughs>
เออเขากับใหญ่เขากับน้อยกันนอนเลย
บออันว่า ว่าเพิ่นผู้หน่อยแล้วจะของแห้งน้อยบาน
เขาเท่าสูงอยู่เขาใหญ่อยู่
เออ
เออเอาไม้ใส่นี่ไอ้นี่
แบบนี้ใช่ไหม
เด็กน้อยแม่แม่เด็กน้อยมาเลยใช้หน่อยหน่อยนี่
ไม่ไม่เอาเอาเอาหัวเอาหัวลง แม่นโดด
เขาก็อยากว่าผู้อื่นหน่อยหน่อยอยู่เด้
<laughs>
มันมีอยู่ดี
มันมีอยู่ที่ เออ
เห็นบอกเขาเจ้ากลับแล้ว เขาจะใส่ละทำแบงบ่ แม่ว่าพ่อว่ายังอ่ะ
เขาเจ้าก็สู้ได้เอ่ยเขานั่งอยู่
เขากลับแล้ว
มาจ่ายเงิน ผู้จัดการอยู่ไสผู้จัดการ
ผู้จัดการสวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดี
ปุก
นึกว่ากลับแล้ว
ครับโอ้คนนี่นะ
ปุกเลยค่ะ
อะไร
แม่นค่ะ
ดีแล้วล่ะมันตกไกลเล่นซ้ำนี่นะ
เอา
แต่มันตกแต่หัวเว้น
แม่นพนอนอยู่ในรถตู้บ่จ้ะ
ไอเดียวบ่
ผู้จัดการไหมคะ น่าจะอยู่ในรถตู้อะค่ะ
น่าจะแมน
เรียนเลยไหม เฮ้ย หลินเล่นเลยหลินเล่นหลิน มันผีมาบ่แล้ว
เพราะนั้นคือได้โฮมอันคิตตี้คิดต้องดี
ฮะ
<laughs>
คิดคิดยังก่อน
คิดตรงคิดตรง
คิดตีคิดตพ่อมึง
เออเอออ่ะโอเคโอเค
ที่มีหนอตัวน่ะ
ที่มีนักต้มบอแมน
ไม่
ขอใช้ด้วยนะคะ
เร็ว เร็วไอ้ผู้งามบ่
ยังไม่ดูเพราะนั้นให้
พี่ก้อยตอบนะค่ะไอ้ผู้งามบอว่าสัน
คนตาแบบฉ่ำ
<laughs>
มันมีเบอร์ <laughs> เบิร์ด
พักพักนี่แหละพักอยู่ครับช่วงนี้เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อนนี่ล่ะ แต่จังซี่มันเล่นบ่ได้เดี๋ยวต้องดนตรี เครื่องดนตรีมันสิลั่นเครื่องกัน
แข้ง
มันเดินหาพี่ก้อย
แข้ง แข้ง
ตรงแห้งสิก็สิแสดงบ่ได้แล้ว ต้องรอก่อน มันเอื้อนจักหน่อยก่อน เอื้อนมันสิเอื้อนมันสิ
อยากได้รู้นะ
พี่เป็นของเราคะคนเป็นผู้จ้างเฮา
แห้งกว่าเก่าพุ่น
เขียนจดหมายหน่อยโลดเอ้ย
คนเป็นผู้จ้างเฮา แม่น แม่น พี่เห็นแล้วเพิ่นอยู่ข้างหน้าแล้วเพิ่นก็ยืนเว้าน้ำพี่ก็เลยว่าอุ้ย ดีนะหม้องนี้เฮาคือแบบตกหน่อยแล้วหม้องอื่นน่ะคือตกแห้งอ่ะ
วงใหญ่ถ่วมเลยเด้อค่ะ
แม่แม่ แสดงลูก
หนู
ไม่ไม่ติดป่ะแม่
อย่าฝากให้ไว้กับไผบ่นะ เพลงเดียว เป็นเหนียวแค่ไหนบ่
ขอเพลงเดียวขอเพลงเดียว
อ่ะอ่ะยังหน่อยอะ
ขอเพลงเดียว
ดับไฟเมืองเลยเอาไป
ขอเพลงเดียวกับบายบายบาย
ยังหน่อยก็ดับไฟเมืองเลยเอา งานดอกไฟเมืองเลย
ไปให้ยังกับไอแอน
เอา ออยได้ท่าฮะ
อาเซนเซน
อีกเพลงหนึ่งเหรอ
ฮะ
อีกเพลงหนึ่งอีหยัง
อีกเพลงหนึ่ง อีก
อีกเพลงหนึ่งอีหยัง
เพลงหนึ่ง
เออสอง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 
ไม่ใช
ค่นเขา ลือ
บ่แมน
เพลงไหน
บ่ถือคนเขา
เออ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 
มาท่อนนั้นไหมครู่ที่เอาเจ้าห้องไหม
สาวไทย ให้ต่างแดน
มักจะบ๊อบเย่เผิงเย่เผิงห้องเพลงไหนก็ว่าแม่นบ่แม่นเพลงเล่า
แมน
เห็นเห็นเห็นใบหน้า
อาตั้งหัวอย่าง
เออ
ว่าจากไหนแม่
เห็นและเห็นและเห็นและเห็นใบหน้า
ฮัลโหลฮัลโหล
เห็นและเห็นและเห็นใบหน้า ศพอุราเห็นแล้วต้องเป็น
นี่
สองสองสองเท้านาน
พี่เจมส์
สองและสองและสอง
พี่มิก เปิดเพลง
เออ เอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮากะ
คอหน่อยครับ เปิดเพลงให้พี่น้องเขาเต้นนะครับ
ขออนุญาต ปิดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวรอสถานการณ์ตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ
เออลงไปก่อนดีกว่าลูกไป